โอ้โห ถั่วเป็นธัญพืชที่มีประโยชน์มาก โดยเฉพาะถั่วนี้นะคะ ใครเคยทานแล้วต้องบอกยอดเยี่ยมมากๆเลยค่ะ หลายคนนะคะ มีคำถามว่าพี่ปลาพี่ปลาถั่วพิสตาชิโอนี่มันอร่อยมากเลยค่ะ และเขามีประโยชน์อะไรบ้าง วันนี้พี่ปลารวบรวมมาให้แล้วนะคะ เราจะได้ทราบว่าถั่วที่อร่อยที่เป็นธัญพืชที่ดีเขามีประโยชน์อย่างไรบ้าง เดี๋ยวตามพี่ปลามาเลยค่ะ โอ้โห ถั่วพิสตาซิโอนะคะ ธัญพืชเม็ดเล็กๆ พี่ปลาบอกเลยว่าอุดมไปด้วยคุณค่าทางอาหารสูงมากเลยค่ะ โดยเฉพาะโปรตีน ที่ปัจจุบันมีการค้นพบว่าถั่วหลายชนิดให้โปรตีนสูง บางชนิดนะคะให้โปรตีนเทียบเท่ากับการรับประทานเนื้อสัตว์เลยทีเดียวค่ะ วันนี้นะคะใครเคยทานถั่วพิสตาชิโอ เราจะบอกเลยว่าทั้งอร่อยแล้วก็มีประโยชน์ด้วยค่ะ มารู้จักถั่วพิสตาชิโอพร้อมกับพี่ปลาเลยนะคะ ถั่วพิสตาชิโอ เป็นพืชตระกูลถั่ว มีลักษณะเป็นพืชล้มลุกนะคะ แต่สำหรับต้นพิสตาชิโอนั้นเขาบอกเป็นไม้ยืนต้นขนาดเล็กเลยค่ะ ก็พบในต่างประเทศมาก ปัจจุบันนะคะ เขานำมาแปรรูปเป็นธัญพืชต่างๆ เรียกว่าอร่อยเลยค่ะ ถ้าเราทานเราก็อย่าทานแบบประเภทอบเกลือมากเกินไปนะคะ เดี๋ยวจะมีปัญหาในเรื่องของความดันค่ะ เอ๊ะ ถั่วพิสตาชิโอดียังไงอะคะพี่ปลาค่ะ จากการที่องค์การอาหารและยาแห่งสหรัฐอเมริกานะคะ เขาได้มีการแนะนำให้ทานถั่ววันละหนึ่งกำมือ เพื่อลดไขมันและก็คอเลสเตอรอล จึงเป็นการที่เป็นไงครับ ปลุกกระแสเลยค่ะ ให้คนบริโภคอาหารประเภทธัญพืชอย่างถั่วมากขึ้น เป็นเหตุผลว่าทำไมเราจึงเห็นผลิตภัณฑ์จากถั่วนะคะ ถูกนำมาแปรรูปมากมายเลยค่ะ เพื่อให้ได้ทั้งความอร่อยและคุณค่าทางอาหาร รวมถึงถั่วพิสตาชิโอด้วยค่ะ บอกได้เลยนะคะ เป็นแหล่งรวมสารอาหาร เชื่อไหมคะ ถั่วพิสตาชิโอ ประกอบด้วยสารอาหารต่างๆ เช่นคาร์โบไฮเดรต ไฟเบอร์ โปรตีน ไขมันดี โพแทสเซียม ฟอสฟอรัส วิตามิน บี หก ไทอามีน ทองแดงและแมงกานีส ซึ่งสารอาหารเหล่านี้ล้วนแต่ให้คุณค่าต่อร่างกายเป็นอย่างดีทีเดียว อ่า ดูต่อเลยนะคะ เขาช่วยต้านอนุมูลอิสระค่ะ พี่ปลาบอกเลยนะคะ เมื่อเทียบกับถั่วชนิดอื่นๆ พบว่าถั่วพิสตาชิโอนั้น มีปริมาณของสารต้านอนุมูลอิสระในปริมาณที่สูงค่ะ จะเป็นรองก็แต่วอลนัทและก็ถั่วพีแคนเท่านั้น อย่างไรก็ตามนะคะ ถั่วพิสตาชิโอยังมีลูทีนและก็ซีเซนทีน ที่มากกว่าถั่วชนิดอื่น ซึ่งสารทั้งสองอย่างนี้จะทำหน้าที่เช่นเดียวกันกับสารต้านอนุมูลอิสระ ในการช่วยลดอนุมูลอิสระในร่างกาย ปกป้องสายตาจากแสงสีฟ้า ปกป้องจอประสาทตาเสื่อม ช่วยให้มีสุขภาพดวงตาที่ดี และช่วยชะลอความแก่ของเซลล์ได้เป็นอย่างดีด้วยนะคะ นอกจากนี้ถั่วพิสตาชิโอเป็นไงคะ แคลอรี่น้อยค่ะ อ่า หลายคนคงจะชอบเลยโดยเฉพาะสาวๆนะคะ สำหรับใครที่กำลังลดน้ำหนัก คงจะต้องรีบไปทานถั่วพิสตาชิโอเลยค่ะ เพราะว่าอะไรคะ ได้รับการจัดว่าเป็นหนึ่งในถั่วที่มีปริมาณแคลอรี่น้อยที่สุด ให้แคลอรี่ที่น้อยกว่าแมคคาเดเมีย และก็ถั่วพีแคน ซึ่งถั่วทั้งสองชนิดนี้ให้แคลอรี่สูงถึง สองร้อยสี่ นะคะ แมคคาเดเมียค่ะ แล้วก็ หนึ่งร้อยเก้าสิบหก แคลอรี่ตามลำดับ แต่พิสตาชิโอนั้นให้เพียง หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า เท่านั้นค่ะ เพราะฉะนั้นให้แคลอรี่น้อยมาก คนที่ทานก็ก็ดีใจใช่ไหมคะ ไม่ต้องกลัวอ้วนค่ะ แล้วเรามาดูต่อเลยนะคะ ถั่วอันนี้นะคะ พิสตาชิโอดีต่อลำไส้อย่างไร พี่ปลาบอกเลยเป็นที่รู้กันดีว่าถั่วทุกชนิดให้ไฟเบอร์ในปริมาณที่สูง แต่ยิ่งไปกว่านั้นก็คือการที่ในถั่วมีไฟเบอร์ที่มีชื่อว่าพรีไบโอติกค่ะ ซึ่งช่วยในการเจริญเติบโตของแบคทีเรียที่ดี และมีประโยชน์ต่อร่างกาย ช่วยกำจัดแบคทีเรียที่เป็นอันตราย ทำให้สุขภาวะลำไส้ของเรานี้ดีขึ้นด้วยค่ะ คราวนี้เรามาดูเลยนะคะ ถั่วนี้ดีต่อสุขภาพของหัวใจ มีการศึกษาพบว่าผู้ป่วยที่เป็นโรคหัวใจโดยการให้รับประทานถั่วพิสตาชิโอเป็นประจำทุกวัน พบว่าถั่วนี้ช่วยในการลดความดันโลหิตสูง และลดระดับของคอเลสเตอรอลที่ไม่ดี ซึ่งทั้งสองอย่างนั้นล้วนแต่เป็นหนึ่งในสาเหตุที่ก่อให้เกิดโรคหัวใจและก็โรคเบาหวานนะคะ ถึงตอนนี้แล้วพี่ปรางอยากจะบอกเลยนะคะ ถั่วมีประโยชน์มากมายและถือว่าเป็นธัญพืชที่ดี แต่ที่สำคัญมากๆนะคะ เวลาที่เราเลือกรับประทาน อย่าทานที่แบบอบเนยมากๆ ใส่เกลือเยอะๆ มันจะมีปัญหาเรื่องความดันโลหิตสูง มีปัญหาที่ทำให้น้ำหนักของเราเพิ่มได้ เพราะฉะนั้นการทานถั่วที่ดี เป็นไงคะ อย่าเป็นอบแห้งธรรมดา อย่าไปอมน้ำมันอะไรมากมายนะคะ มันจะเกิดผลเสียต่อร่างกาย และอย่าลืมค่ะ เหรียญมีสองด้านเสมอ เราต้องทานในปริมาณที่เหมาะสม และที่สำคัญถ้าใครมีโรคประจำตัวอยู่ต้องปรึกษาแพทย์ หรือผู้ที่ดูแลนะคะว่าเรารับประทานถั่วในแต่ละชนิดได้ปริมาณเท่าไหร่ที่จะเหมาะสมกับสุขภาพของเรา ถึงตอนนี้แล้วพี่ปลาอยากจะให้แชร์ข้อคิดเห็นแชร์ประสบการณ์แชร์สิ่งดีๆกันนะคะ เรามาแลกเปลี่ยนสิ่งดีๆกันค่ะ กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ส่งต่อสิ่งดีๆท่านอื่น กดติดตามกดกระดิ่งช่อง YouTube Healthy Fish เป็นขวัญกำลังใจพี่ปลานะคะ เรามาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวกันค่ะ เดี๋ยวเราฟังต่อในเรื่องของถั่วพิคาซิโอกันนะคะ อย่าลืมค่ะ ถ้าใครเคยทานแล้วมีประโยชน์อย่างไรเรามาแชร์กันนะคะ ทุกๆความเห็นเป็นสิ่งที่ดี ตามมาเลยค่ะ ลดความเสี่ยงของมะเร็งนะคะ บอกเลยว่ามีการศึกษาพบว่าถั่วพิสตาชิโอนั้นช่วยลดโอกาสของการเป็นโรคมะเร็ง โดยเฉพาะมะเร็งลำไส้ เนื่องจากมีไฟเบอร์ที่ดีที่สุดต่อสุขภาพลำไส้ในปริมาณที่สูง ดังนั้นอย่าลืมนะคะ เพิ่มการทานถั่วพิสตาชิโอด้วย คราวนี้พี่ปลาพูดอยู่เสมอเลยว่าเหรียญมีสองด้านเสมอ การที่เราจะรับประทานอะไรก็ตาม เราก็ต้องดูนะคะว่ามีข้อควรระวังหรือปริมาณที่ในการรับประทานนี้ควรรับประทานอย่างไรเพื่อให้เหมาะสมที่สุดกับร่างกายของเรานะคะ และที่สำคัญอย่างที่พี่ปลาบอกเสมอเลย คนไข้ที่เป็นโรคความดันโลหิตสูง หรือคนไข้ที่มีภาวะน้ำตาลในเลือดสูง การที่เราจะรับประทานถั่วชนิดใดๆ เราต้องดูเรื่องการปรุงรสด้วยนะคะ การที่อบเกลือก็จะทำให้ความดันของเราสูงและยิ่งเกิดอันตรายมากขึ้น คราวนี้เรามาดูนะคะ ข้อควรระวังในการรับประทานถั่วพิสตาชิโอมีอะไรบ้าง เชื่อไหมคะ แม้ว่าถั่วพิสตาชิโออาจส่งผลดีต่อสุขภาพในหลายด้าน แต่อย่างที่พี่ปลาบอกค่ะ ย้ำเลยค่ะ ผู้บริโภคควรรับประทานในปริมาณที่พอเหมาะเสมอ โดยบริโภคไม่เกินวันละ ยี่สิบแปด กรัม หรือถ้าเราใช้นับเม็ดก็คือ สี่สิบเก้า เม็ดค่ะ และหลีกเลี่ยงถั่วที่มีส่วนผสมของสารปรุงแต่งใดๆ อย่างเช่นเกลือหรือน้ำตาล รวมทั้งควรเก็บถั่วพิสตาชิโอในภาชนะที่ปิดมิดชิด แล้ววางไว้ในที่แห้ง สำคัญเลยนะคะ การเก็บรักษาให้ดีเนี่ยจะทำให้ไม่เกิดความชื้น ถ้าเราเก็บไม่ดีเนี่ยถั่วเกิดความชื้นจะเกิดอันตรายขึ้น เพราะถั่วจะเกิดเชื้อรา ซึ่งอย่างที่บอกเลยนะคะ จะทำให้เกิดภาวะเรียกว่าโรคมะเร็งได้ค่ะ แล้วก็หลีกเลี่ยงแสงแดดแล้วก็ความชื้น อย่างไรก็ตามนะคะ ผู้บริโภคบางราย อาจเกิดอาการแพ้ถั่วพิสตาชิโอ ซึ่งจะส่งผลให้มีอาการผิดปกติดังต่อไปนี้ค่ะ อาการผิดปกติมีดังนี้คือ หนึ่ง รู้สึกคันในช่องปากหรือริมฝีปาก เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าใครทานถั่วแล้วต้องระมัดระวังนะคะ แล้วก็ถ้าทานอาหารหลายๆอย่างพร้อมกัน ก็อาจจะต้องคอยสังเกตว่าเราแพ้อาหารชนิดไหนกันแน่นะคะ สอง ริมฝีปากหรือใบหน้าหรือลำคอบวมค่ะ สาม บางคนนะคะ มีอาการคลื่นไส้อาเจียนปวดท้องแล้วก็ท้องเสียเป็นอย่างมาก อันนี้สังเกตดีๆนะคะ จะคล้ายๆกับลักษณะอาหารเป็นพิษเลยค่ะ ข้อที่สี่ ผิวหนังมีผื่นแดง หลายรายนะคะ มีผิวหนังเป็นผื่นแดง ซึ่งก็ต้องหาสาเหตุที่แท้จริงว่าเกิดจากการแพ้อาหารที่เรารับประทาน หรือเกิดจากการแพ้เหงื่อ หรือเกิดแพ้สารเคมีใดๆค่ะ ข้อห้า รู้สึกไม่สบายตัวอ่อนเพลีย ข้อที่หก เป็นไข้ เป็นไปได้นะคะ หลายคนที่มีอาการแพ้ จะมีอาการอะไรคะ เป็นไข้ขึ้นมา อุ้ยทำไมเป็นไข้ล่ะพี่ปลา เพราะมันเกิดจากปฏิกิริยาภายในร่างกายที่ทำขึ้นค่ะ เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้พี่ปลาถึงบอกว่าอาการแพ้จะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ก็ได้ ข้อที่เจ็ด หายใจลำบาก บางรายเนี่ยพอมีอาการแพ้มากๆ จะมีอาการหายใจลำบากมากๆเลยค่ะ ทั้งนี้ผู้ป่วยที่มีอาการรุนแรง โดยเฉพาะเมื่อรู้สึกว่าหายใจลำบากจะต้องรีบไปพบแพทย์ทันทีอย่าทิ้งเอาไว้นะคะ ถ้าบางรายเนี่ยพอแพ้อาหารหรือแพ้อะไรอย่างรุนแรงเนี่ย อาการแพ้อาจจะเป็นภาวะที่อันตรายสำหรับผู้ป่วยได้ทันที เพราะฉะนั้นห้ามนิ่งนอนใจเป็นอันขาดนะคะ ต้องรีบไปตรวจหรือไปพบแพทย์ทันที โดยส่งโรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุดค่ะ ถึงตอนนี้ พี่ปลาอยากจะให้แชร์ข้อคิดเห็น แชร์ประสบการณ์ แชร์สิ่งดีๆกันนะคะ เรามาแลกเปลี่ยนสิ่งดีๆกันค่ะ กดไลค์ กดแชร์คลิปนี้ ส่งต่อสิ่งดีๆท่านอื่น กดติดตาม กดกระดิ่งช่อง YouTube Healthy Fish เป็นขวัญกำลังใจพี่ปลานะคะ เรามาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวกัน เพื่อเตรียมตัวเข้าสู่ผู้สูงอายุคุณภาพ ผู้สูงวัยคุณภาพ มาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวกับพี่ปลานะคะ เชื่อพี่ปลานะคะ
กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง
ช่อง YouTube Healthy Fish.
ช่อง YouTube Healthy Fish